สวัสดีครับ จะขอนำเสนอหลักสูตรการสื่อสารและการให้ข้อมูลป้อนกลับ ด้วยความฉลาดทางอารมณ์ครับ เป็นเรื่องของ Communication and Feedback with อี คิว ครับงั้นจะเห็นคำสามคำครับ เป็นเรื่องของการสื่อสาร การให้ข้อมูลป้อนกลับ และก็การจัดการอารมณ์เชิงลบ ก็คือเป็นเรื่องของความฉลาดทางอารมณ์เป็น อี คิว ครับ งั้นในเนื้อหาผู้เรียนก็จะได้เจาะลึกในแต่ละ competency ครับ เป็น competency ทางด้านเรื่องของการสื่อสารสร้างความสัมพันธ์ ได้ทั้งใจและก็ได้งานด้วยครับงั้นผู้เรียนก็จะได้เรียนรู้เทคนิควิธีการหลักการในเรื่องของการสื่อสารที่ดี ผ่านกระบวนการทำงานของสมองครับ เพื่อจะเจาะลึกให้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วเราสื่อสารเนี่ยเหมือนกับเป็นคำพูด แต่จริงๆแล้วเรากำลังสื่อบนสิ่งที่เป็น belief เป็น thinking เป็น feeling ของอีกฝ่ายหนึ่ง ถ้าเกิดเราเข้าใจตรงจุดนี้ พอเขาสื่อกลับมาเป็น feedback ก็จะเกิดการฟังแบบเข้าใจว่าอ๋อคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหลักการสื่อสารสร้างความสัมพันธ์ที่ดีคือเรารู้จักตัวเราเองแล้วก็เข้าใจผู้อื่นในมุมที่เป็นเรื่องของเบื้องหลังของภูเขาน้ำแข็ง ก็คือใต้ภูเขาน้ำแข็งที่เป็นเรื่องของความเชื่อความคิดความรู้สึกงั้นคำพูดของการสื่อสารอาจจะถูกตีความเป็นลบ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราเรียนรู้หลักการนี้ เราจะเห็นว่าบนคำพูดนั้นมีเรื่องดีๆ มีข้อความดีๆ ที่เป็นคุณค่าของบุคคลซ่อนอยู่ ก็จะทำให้เราสามารถสร้างแรงจูงใจกับผู้อื่นได้ ผู้เรียนก็จะสามารถที่จะลดข้อขัดแย้งครับ ไม่ตีความข้อความเป็นเชิงลบ และปรับวิธีการสื่อสารให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจถึงเจตนามากกว่าตีความคำพูดไปลอยๆครับงั้นจุดนี้ผู้เรียนก็จะเกิด competency ที่ดีในเรื่องของ communication ครับ พอ communication ดีแน่นอนครับ feedback เป็นแอปพลิเคชันของการสื่อสารครับ ผู้เรียนก็จะได้เรียนเรื่องของเทคนิคหรือหลักการแนวคิดของการให้ feedback การให้ข้อมูลป้อนกลับครับ จะได้เรียนรู้สิ่งที่ควรทำครับ เป็นเรื่องของการให้ข้อมูลป้อนกลับที่ดีดูครับ เราควรให้ข้อมูลป้อนกลับที่ผลงานไม่ใช่บุคคล เราควรให้ข้อมูลป้อนกลับที่ข้อมูลที่เป็นสิ่งที่จับต้องได้ ไม่ใช่วิจารณ์หรือประเมินความคิดของอีกฝ่ายหนึ่งว่าไม่ตรงกับเรางั้นการให้ข้อมูลป้อนกลับที่ดีเป็นอย่างไร และสิ่งที่ต้องควรระวังคือไม่อ้างความผิดในอดีต ไม่ใช่ให้ข้อมูลป้อนกลับแล้วเหมือนกับมีคอมเมนต์เข้าไปบนข้อผิดพลาดนั้นด้วย อันนี้คือ don't ผู้เรียนก็จะได้เรียนรู้ทั้ง do และก็ don't พร้อมเข้าใจว่าหลายครั้งที่เรายังไม่กล้าให้ข้อมูลป้อนกลับนั้นเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นหลุมพรางทางความคิดเชิงลบที่เกิดขึ้นจากความกลัว ความกังวลว่าให้ไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ตรงจุดนี้ครับ เนื้อหาหลักสูตรก็จะพาให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจว่าอ๋อหลุมพรางเหล่านั้นเป็นเรื่องปกติ หน้าที่เราจะมีเทคนิคจัดการหลุมพรางอย่างไรนะครับ เพื่อจะไม่ให้เกิดขึ้น แล้วเราก็กลับไปที่การให้ข้อมูลป้อนกลับที่ดีดูพร้อมกับมีการ เวิร์กช็อปและก็ role play ฝึกการให้ feedback ซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นการฟังและก็การให้ข้อมูลป้อนกลับกัน ก็จะทำให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจในเทคนิคของการให้ข้อมูลป้อนกลับที่แท้จริงมากขึ้นครับงั้นการให้ข้อมูลป้อนกลับก็จะลงลึกไปให้เห็นอีกว่าการสื่อสารและการให้ข้อมูลป้อนกลับนั้นเป็นไปได้ที่เราอาจจะมี emotional ครับเราอาจจะมีอารมณ์เชิงลบงั้นเราอาจจะต้องยึดว่าแล้วทักษะการให้ข้อมูลป้อนกลับที่ดีเป็นอย่างไร ระดับของความเข้มของการให้ข้อมูลป้อนกลับมีอะไรบ้าง ไม่ใช่อยู่ๆเราจะ feedback เหมือนกับแนะนำทันทีครับ เราอาจจะ acknowledge ยอมรับในความเป็นตัวเขาก่อน ชื่นชมในสิ่งที่เขาพูดนะครับ หรืออาจจะนำเสนอของเราที่เป็นแค่แนวความคิดเป็นทางเลือกให้กับเขา ไม่สรุปว่าจะต้องเป็นตามที่เราบอกไปนะครับ และหรืออาจจะเป็นการใช้คำถาม clearing question เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกัน เป็นการ clarify ประเด็นของเขาว่าเกิดอะไรขึ้น และเราเข้าใจอย่างนี้ถูกต้องไหมงั้นก็จะทำให้เราเกิดความเข้าใจ โดยย้ำว่าเรากำลังสื่อสารกับเขาและให้ข้อมูลป้อนกลับในเรื่องของการพัฒนา ไม่ใช่ให้ข้อมูลป้อนกลับในเรื่องของการจับผิดนะครับ แน่นอนครับในเรื่องของการพัฒนาย่อมไปชี้จุดที่เป็น performance ที่เทียบกับ target แล้วยังไม่ได้ งั้นการให้ข้อมูลป้อนกลับที่เป็น performance ก็จะทำให้เรามีเทคนิควิธีการที่ถูกต้องเหมาะสมครับ ตรงจุดนี้ครับ ระหว่างการให้ข้อมูลป้อนกลับเรามีความหวังดี เป็นไปได้ว่าเราจะอาจจะมี emotional ตรงจุดนี้ครับ เพราะอะไรฮะ เพราะเขาอาจจะปฏิเสธความหวังดีของเรา เราต้องยอมรับครับว่าเขาไม่ได้ปฏิเสธความหวังดีของเราครับ เขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับแนวทางที่เราเสนอให้เขา เพราะเขากับเราอาจไม่เหมือนกัน และหรือเราอาจจะเห็นข้อมูลไม่ครบ ตรงจุดนี้นะครับ เราเรียกว่า emotional งั้นการฟังของเรา การให้ข้อมูลป้อนกลับ การสื่อสารที่ดี เราต้องจัดการอารมณ์เชิงลบของเราให้เป็นกลาง พร้อมเปิดใจรับฟัง feedback ของเขาเช่นเดียวกันครับ ไม่ใช่เราจะสื่อสารแล้วก็ให้ feedback ด้วยความหวังดีเพียงอย่างเดียว เราจะต้องเปิดใจรับฟังว่าตอนเขา feedback มา ตอนเขาให้ข้อมูลป้อนกลับ ให้มุมมอง ให้แนวคิดกลับมาหาเรานั้น เขากำลังสื่อสารและมีเจตนาจะบอกอะไร ไม่ใช่ตัดสินว่าเขามาคอมเมนต์ความคิดเราครับ ตรงจุดนี้ emotional ก็จะช่วยให้เราเข้าใจ เพราะการฟังที่ดีก็จะทำให้เราตัดสินเขาน้อยลง เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นครับ งั้นการสื่อสาร การให้ข้อมูลป้อนกลับ และจัดการอารมณ์เชิงลบของเราได้ ก็จะทำให้เราสามารถร่วมกับเขาทำงานเป็นทีมเวิร์กได้มากขึ้นครับ